Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม ทำไมเช่าโจทย์ได้แต่อย่างนี้นะ
โอ้โห
กลับบ้านทำบุญนะ
เปลี่ยน017
เห็นด้วยครับ
ไม่เปลี่ยนดีกว่า
เขาไม่เปลี่ยนด้วยนะเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้สกู
ไม่เปลี่ยนนะไม่สกูก็พอใจแล้วเห็นไหม
อันนี้คือสกูเกตสุดๆอันนี้มาหาแห่งการสกู
ไม่กลับ
แต่ก็ยังไม่เป็นไร อ่ะเชิญเลยจ้า
ชุบขอเล่นก่อน
ชุบดีกว่า
หน้าด้านก่อนขอเล่นก่อน
เก็บไหม
รอ
ไร
ไลฟ์เป็นเฮลค่ะ
เฮลอะไร
เก็บกี่ใบครับเตชินไม่เก็บ ไม่เก็บเลยโอเค
โง่
12
ไม่ค่ะ
ขี้
เป็นไลฟ์แล้วรอ
ไปได้หนึ่งใบแต่ก็ยังเหลือบนมือหนึ่งใบไม่
ไลฟ์เป็นเฮเฮ
9,000ตก
ไลฟ์เป็นเฮเฮอีกตัว
9,000
แบงค์มัด17,000ตกแวนฮะ
ปล่อยเจ็บ
16,000ตก
เจอคีนเจ็บ เจอสแตนก็เจ็บพอ
กิวค่ะ7โซนแวน
ใช่
17,000ตกแวน
เปล่าชุบ
ลืมไปเลย
17,000นะขอ15,000
ก็ใช่ชุบก็ต้องเฮ้ย
เออ
วันนี้มันวันอะไร ไล่เกสามเลยนะครับ
เชิญครับ
ผมเรียนแล้ว อยู่ไว้ล่างสุดพอดี
โกยโกงเหรอโกงเหรอ
รถม้า
ไม่ได้โกงพยายามโกง
ปล่อยครับ
ตีแวนค่ะ
8,000เลย
รอ
กาดเลย ไม่กาดนะรอ
วันนี้มันไหว
สแตนเข้าเถอะ ไลฟ์เป็นเอซิกบัสเตอร์ โอเด้งเก็บแล้วก็แบงค์มาร์ค
เปลี่ยนเลยมา
ที่ปล่อยกัน
17,000ตีแวนนะขอหมื่น
16,000 vanguard
อ๋องั้นหมื่นอันนี้ปล่อยอ่ะ
16,000เท่ากัน
16,000ตีแวนนะ
เช็คเลย
บราซิล
ไม่มีอะไรโอเค
โลเกีย
จบเลยครับ
โอ้โหมันมา
11,000ตีแวนนะ
สองได้เข้า เบิ้ลคิก
อันนี้มีเบรกได้อะ หมื่นเดียวแวน
เกินหน้าจะเบรกได้แล้วมันเนี่ย
เลือด
ใช้ไหมความสามารถ
มีน้อย
ไม่ใช้
วันรอบนี้โซน้อย
17,000
เคยทำได้เยอะที่สุดกี่ใบเนี่ย
15ใบ
อ๋อ baby วิกกี้
แค่นี้แหละตัวนี้เลย
และจึง
ครับ
เยี่ยมไม่ติด trigger สักใบจะใช้เพื่ออะไรวะเนี่ย
นี่คือลุ้น trigger
ปล่อยครับ ต้องได้ trigger
ต้องวิ่งหนึ่งได้เช็คเลย
อุ้ย16,000 17,000
ก็บวก5,000 van แต่ต้องบวก5,000
11,000
van นะหรือจะบวก5,000ตัวนี้ บวก van อ่ะงั้นหนึ่ง damage ก่อน บวก 5,000ให้
5,000
เออ
แวน
van จั่วหนึ่ง
ได้ค่ะไม่
อันนี้
ค่ะ
ฮิว 5,000
13,000แต่ว่าอันนี้เขาบวก5,000ไปแล้วต้องตีได้ข้างอย่างเดียว
ขี้สิ
อุ้ยเอทีอีกแล้ว
ตีใครตีได้แต่ข้าง
15,000
ตีนี้ได้นะตีนี้ได้
15,000 บวก 12,000 27,000ครับเบาๆครับไม่แรงมาก
ตีได้
ไม่กล้าเลย
ไม่แรงมากครับแค่17,000 เองครับ
การ 5,000
แต่
คนเดียวเบาๆไม่แรงเลย วงเล็บแรง
ไม่
แต่บนมือเนี่ย
ไลฟ์เป็นเอทีบัตเตอร์อีกรอบ
เบรก
มา
มาอีกแล้ว
17,000ตกแวนนะ
ไลท์
มันจะต้องตีก็ต้องปล่อยนะถ้าเราการไม่อยู่ต้องตี
บวก2,000
จริงๆไปแล้ว
คอ
16,000ตกแวนครับ
11,000ตี vanguard
16,000
เดี๋ยวพี่ชิน
อันนี้
20,000
ถ้าไอตัวเนี้ยถ้ามันไม่
ต้องตี vanguard กิวครับแตก
ต้องตี van เท่านั้น ถ้าจะตีแปดตี
มือเอฟเฟกต์หักแถวหน้าสแตนหนึ่งรอบ
ไม่ได้
รู้แล้ว
อันนี้
20,000
มันจะแปด
30,000
21,000 23,000
มันจะต้องตีแปด
เจอคิดก็ตาย
vanguard
ไว้หนึ่ง ไว้สองบวก
มาตายแล้ว
ข้าง12,000ตกแวนครับ
โอ้รับมากตัวนี้
23,000
23,000การ์ด20,000ของไดเข้า
สองทีนะ
รู้แล้วโอกาสได้แค่นั้น ไม่รู้วันนี้เป็นไรเจอแต่โนวา ไม่เครียด
จะปล่อยครับ
โอ้สองทีด้วย
ปล่อยนะ
วันนี้เจอแต่โนวาไม่รู้เป็นไร ช่างเถอะเดี๋ยวเราไปเจอเราเตอร์ ก็น่าเบื่อ
ต่อไปเจออะไร
ก็เจอนู่นอะ
อันนี้
อควา
15,000 21,000 vanguard ครับ
อควาเจอโนวา ตีกันรัวๆแข่งกัน
ทุกสนาม แต่ที่ไม่ใส่สแตนนะ
ก็ต้องการ์ด 15,000
ใส่ที่อย่างเดียว แล้วก็ทิ้ง
เรื่องปกติมันไม่ใส่กันหรอก stand อะ
ต้องการ์ด15
โนวาใส่ stand ทำไม
เออว่าแล้ว
จบ turn ครับ
อุ้ยเทจัดเดอะออร่า
น้องต้องชนะแล้วน้อง
เฮ้ยเงียบๆเขาเล่นอยู่เดี๋ยวตัวสมาธิเขา
น้องมีสมาธิ
กดดัน
จั่วยังไม่จั่วเขา turn จั่วเขา
ตัวยังฮะตัวยัง
turn จั่วก่อนเปลี่ยนตัว ride ไหม ไม่เปลี่ยนนะโอเค
เชิญ
โอ้โหน้องเขา
ตะกู ใช่ไหม
ทำไม
ตะกูใช่ไหมน้องตอนแรก
อ่ะบายจ้ะ
ก็มันเป็นไปได้ยากมากที่จะ
โอเค
เกรด2 5 damage
แยกไว้ก่อนนะ
อีกฝ่ายแค่2
น่าจะเป็นอย่างนั้น พี่เขาเบรกไว้หรือยัง
13,000อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
ดูนิดหน่อย
13,000 damage check รอบวกแวน
อีกแล้วเหรอ
5,000 van จั่วหนึ่ง
5,000
อันนี้23,000ครับ
ปล่อยครับ
เช็คเลย
แมว double คีนะ
เปิดเกิด
ไม่ตายแล้วไม่แพ้แล้ว จั่วหนึ่ง damage จ้า ผ่านไหม ผ่านจั่วเลยเขา turn จั่ว
ไอ้นี่
ก็เอากลับมาก่อนใช่ ช่องไหนก็ได้นี่คือไม่ต้องช่องเดิมก็ได้ครับเรียงตามใจชอบ
ยังตามใจชอบ
ก็เหมือนเดิมดิ เขา turn จั่ว
รู้สึกคำนี้พี่ชินเคยพูดไปแล้วนะ
ใช่ครับ
อะไรนะครับ
ห้ามไว้ช่องเมื่อกี้ผมปล่อย
เอาไว้ช่องไหนก็ได้ครับเอฟเฟกต์มันไม่ได้ระบุว่าห้ามไว้ช่องเดิมฝ่ายตรงข้ามเลือกลงตามใจชอบครับมันแค่บายแค่นั้นเอง
แต่
ไรนะ
break ride จ้ะเอฟเฟกต์จ้ะทำลาย
ดีเซนเดนจบแล้ว จบแล้ว
อันนี้ตายครับโดน effect break ride
จบแล้วครับ
PG มาชอบ
PG 2ใบรัวๆ
เดซเนนชอบ
31,000
ดูเด็กครับ
21,000เหมือนกัน
เปล่าหรอก
31,000
เปล่าหรอกจะใส่แบบจะจัดให้แบบคิดไม่ต้องมี
พอก็มีห้าเนาะ
ใช่
คีไปเอาแอมเอาแอมเอาคีออก
21,000ตี van ครับ สองได้ก็20,000
เอาทำไมเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ย้อนให้แวนการ์ดทั้งหมดเลย
จะเป็น16,000 อุ้ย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 
ชนะแล้วแหละ
ยัง ฮิวสองใบก็ชนะฮิวก็ชนะ
โอ้ฮิวเลย
อย่างขึ้นอยู่
ดวง
เมื่อกี้ break ride ด้วยใช่ไหมโอเคโอเคสองใบ
อุ้ย
สิ่งรอบต่อไปต้องชนะไง
พี่ดาวแพ้เหรอ อ๋อดายุชาเห็นไหมบอกแล้วดายุชาเก่ง
สองได้ครับ
สองได้
อือหือ
บวกใครเอ่ย
บวกนี่ให้หมดเลย
คีย์ด้วยหรือเปล่าคีย์ด้วยทั้งหมดนี่ใบที่สอง โอเค
แล้วก็ตีไม่ฮิต
เอฟ
เข้าเตอร์บ้า จิ้มซา
สามใบ
โอเค game over แล้ว
นี่นะ นี่นะทิ้งสามใบพยานนะพยาน
โอ้ นั่งรอก่อนนะ
พยานอยู่นี่ครับ
แตนบวกที่มาตีต่อ
30,000 30,000
31,000สองขี้ครับ
ไม่รอดมีหรือเปล่า
PG
เช็คเลยจ้ะ
ฮิว
ฮิว
ไม่ได้ฮิวแต่บวกพลังได้
ฮิวให้ข้างนี้ครับ
โอเค
ใบที่สอง
ข้างนี้บวก5,000บวก1คีบวกนี้5,000โอเค
โอ้
23,000สองคีครับ
อยากจะบอกว่ารังแกเด็ก
ฮิวโอเคจบจ้า